คืนนี้มากหนักแรงฝนหนักสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เส้นทางพายุทกซูรีล่าสุดดึงฝนเข้าร่องมรสุมแรงพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศในช่วงเย็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาจากในด้านของพายุทกซูรีที่ดึงมรสุมให้มีกำลังแรงขึ้นนะคะถึงแม้ว่าพายุไม่ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยแต่จะดึงร่องมรสุมให้เคลื่อนต่ำดึงในด้านของฝนให้เคลื่อนตัวเข้าสู่แนวร่องมรสุมจึงทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นและจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่ซึ่งในขณะนี้พายุทกซูรีอยู่ที่ละติจูด สิบเจ็ดจุดหก องศาเหนือลองจิจูด หนึ่งร้อยสามสิบจุดหก องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางเหนือเล็กน้อยนะครับหลังจากเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ประเทศไต้หวันจะเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ประเทศจีนทางตอนใต้บริเวณเมืองเฉวียนโจวนะครับหลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนทิศทางเคลื่อนตัวทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือแทนนะครับ ซึ่งพายุลูกนี้ไม่เคลื่อนตัวเข้าไทยก็จริงแต่จะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้แรงขึ้นในช่วงแรกในด้านของพายุอยู่ต่ำถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลจากประเทศไทยแต่จะดึงร่องมรสุมให้เคลื่อนต่ำพาดผ่านบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนบริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกทางตอนบนรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคอีสานทางตอนล่างดังนั้นกลุ่มฝนกลุ่มลมกลุ่มเมฆจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ร่องมรสุมจึงทำให้ฝนฟ้าคะนองบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนและภาคใต้จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ หลังจากพายุเคลื่อนตัวขึ้นสูงขึ้นร่องมรสุมก็จะเคลื่อนตามนะครับก็จะเคลื่อนสูงขึ้นตามดังนั้นฝนฟ้าคะนองก็จะค่อยๆลดลงในช่วงวันที่ ยี่สิบหก จนถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม และจะเพิ่มมากขึ้นอีกครั้งในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ขอให้ติดตามประกาศพยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยากันอย่างใกล้ชิด ในด้านของพายุทกซูรีที่ดึงร่องมรสุมให้เคลื่อนตัวต่ำลงมาทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่โดยเฉพาะภาคใต้นะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกและไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับดังนั้นฝนฟ้าบริเวณพื้นที่ประเทศไทยจึงเพิ่มมากขึ้นในทุกภาคนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคใต้ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนสองฉบับแล้วนะครับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตกออกประกาศแจ้งเตือนฉบับที่หนึ่งคลื่นลมแรงและฝนตกหนัก ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กรกฎาคมจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้ฝั่งตะวันตกทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ของบริเวณจังหวัดระนองและพังงา ดังนั้นนะครับ ขอให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม โดยเฉพาะทะเลฝั่งอันดามัน ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ทะเลจะมีคลื่นลมแรง คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร และชาวเรือขอให้งดเดินเรือนะครับ หลังจากนั้นในวันนี้ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมอุตุนิยมวิทยา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตกยังออกมาประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่สองแล้วนะครับ แจ้งเตือนคลื่นลมแรงและฝนตกหนัก ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า กรกฎาคม ซึ่งมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงนะครับ พัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบนและภาคใต้ฝั่งตะวันตกทางตอนบน จะทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณจังหวัดระนองและพังงา ขอให้ระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก และคลื่นลมทะเลอันดามันทางตอนบนจะมีกำลังแรง ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือ เรือเล็กขอให้งดออกจากฝั่ง ดังนั้นในคืนนี้ ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ทั้งภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งฝนมากที่สุดจะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออก รองลงมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน ส่วนฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ภาคเหนือภาคอีสานและภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ภาคเหนือในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศา สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นร้อยละแปดสิบของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศา สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนตกฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ ฝนเพิ่มมากขึ้นและจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นร้อยละแปดสิบของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่งระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำรอระบายอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาตั้งแต่พังงาขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรภูเก็ตลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอการติดตามประกาศพยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยากันอย่างใกล้ชิดนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ